ครับพบกันกับกล้า ใหม่ ชาแนล ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะพาเดินทางกลับครับผม จะมาบอกลาจะมาลาปู่ ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนครับ คนที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันครับ บรรยากาศก็ดีมากครับวันนี้ไม่มีแดดไม่ร้อน บรรยากาศร่มเย็น เป็นบุญบารมีของ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาครับที่ปกปักรักษาอยู่ที่ วัดสว่าง ธรรมครับ อย่าลืมมาทำบุญ ร่วมกันนะครับ วันนี้ก็ได้พา ลูกพาเมียมาร่วมทำบุญที่ วัดสว่างธรรม ตำบลดอนกอย อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ ถ้าใคร อยากมาทำบุญ ที่วัดก็ปักหมุดมาได้นะครับ ที่วัดสว่างธรรมครับ ใครอยากเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญ หรือสร้าง <coughs> ก็มาร่วมทำบุญได้ครับที่ วัดสว่างธรรม ตำบลดอนกอยครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ ก็ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ก็จะเป็น ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพิธี วางศิลาฤกษ์ สร้างองค์พ่อปู่ศรี สัตนาราช สูง เก้า เมตรครับ ถ้าอยากมาร่วมทำบุญก็ มาร่วมทำบุญกันได้นะครับ ใครที่มาไม่ถูกก็ปักหมุด ได้ครับที่วัดสว่างธรรมครับ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ที่จะถึง เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปก็เป็น ร่วมฟังธรรมพระมหาสมปองครับณ วัดป่าสว่างธรรมครับ บ้านดอนกอย ตำบลดอนกอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีครับ บรรยากาศก็ตอนเย็นก็คนก็ มากันเรื่อยๆครับ ก็มีคนมา ร่วมทำบุญกันเรื่อยๆครับ ครับผมใครอยากได้ตัวไหนอยากสมหวังก็อธิษฐาน ขอพรพ่อปู่นะครับผม เพราะว่าสถานที่นี้ก็ ไม่เป็นเชิงที่ว่า มาขอหวยครับ จะเป็น แบบมาทำบุญร่วมสร้างพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาครับ หรือมาร่วมสร้างทำบุญ วัดป่าสว่างธรรม ใครอยากได้สมหวังสิ่งไหนก็อธิษฐาน ก็ขอให้ สมความปรารถนากันทุกคนครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ คนที่เข้ามาดูเข้ามา เข้ามารับชมเข้ามา ฟังก็ขอให้ร่ำให้รวยครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนครับ ครับ ขอบคุณครับ